วันนี้ป้าจะทำฟักทองฟักทองเชื่อมจ้ะ ฟักทองป้า ปอกแล้วเหลืออยู่ แปดร้อยเจ็ด เจ็ดกรัม แปดขีดปลาแล้ว แล้วก็ น้ำตาลน้ำตาลนี่ สองร้อยห้าสิบนะ อันนี้ น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวขีดหนึ่ง เกลือ ก็จะใส่อยู่ประมาณช้อนชาหนึ่งนะ น้ำตาลนี่ถ้าเราถ้าเราไม่หวานเราสามารถเติมเติมเพิ่มได้นะ แล้วเดี๋ยวก็ไปดู ป้าป้าทำนะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ เกลือนะ น้ำตาลจ้ะ ว่าใส่น้ำตาลสองอย่างนะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ คนให้เขานั่นหน่อยติดก้นหม้อเดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวรอเขาละลายแล้วก็จะชิมดูว่าเขาเค็มไหม ฟักทองปอกแล้วนะตอนยังไม่ปอกเอาโลกว่า แต่ปอกแล้วจะเหลือ แปดขีดกว่า เดี๋ยวก็จะชิมก่อน ชิมได้เราลองชิมดูถ้าเขาไม่ ไม่หวานเกินเราก็จะเติมลงไปเลย ประมาณประมาณนี้แหละ หวานมากไปแล้วเราก็ จะกินไม่ได้เนาะ เดี๋ยวก็จะหยอดเกลือเพิ่มสักนิดนึง นี่นะ ปลายช้อนเล็กๆ ก็จะเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะ เคี่ยวน้ำตาลเป็น ออกเป็น ใสๆวุ้นๆน่ะขึ้นลายก่อนแล้วป้าถึงจะใส่ฟักทองแล้วใส่ตอนนี้เดี๋ยวฟักทองเละ ฟักทองเนี่ยแช่น้ำปูนซะก่อนนะ เพราะบางทีเราเจอฟักทองเนื้อไม่เหนียวไง ก็ต้องแช่น้ำปูนหน่อย เดี๋ยวค่อยมานั่นนะเดี๋ยวโทรศัพท์ป้าร้อนแล้วก็จะดับ มาเคี่ยวน้ำตาลมาสิบนาทีแล้ว ก็จะใส่แล้วนะ เวลาเราเราใส่เกลือใส่น้ำตาลลงไปแล้วเราก็ ชิมรสชาติเขาก่อนว่า ว่าได้พอดีของเราไหมความหวานความเค็มพอดีเปล่า แล้วก็เคี่ยวให้เขาเดือดสักพักนึงแล้วเราค่อยๆมาใส่ ใส่ฟักลงไป ใส่ฟักทองลงไป น้ำนี่ป้าใช้อยู่ เก้าร้อย ห้าสิบกรัม เกือบลิตรนั่นแหละ หย่อนนิดหน่อย เนี่ยใส่แล้วนี้เนาะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยว เวลาจะได้ที่แล้ว ค่อยมาดูกันเนาะ เนื้อฉ่ำแล้วจ้ะ ก็ใช้ชอบหวานเพิ่มน้ำตาลนะ อันนี้หวานพอดีป้าแล้ว ถ้าหวานมากกว่านี้ป้าจะกินไม่ได้เลย จะทำไหว้พระพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันพระ ทำไหว้พระ ฉ่ำมากเลยเนี่ย ถ้าไม่ได้ยกหม้อตวัดนะ กลับด้านเขาอะถ้าเขาจะไม่คนนะ คนแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกนะ คนแล้วเขาจะแตก เห็นไหมเขาจะฉ่ำแล้วเนี่ย เห็นไหมฟักทองฉ่ำมากเลยนะ แตกหมดนะ เสร็จแล้วจ้ะ ฟักทองเชื่อมป้า ถ้าชอบถูกใจก็ช่วยกดติดตาม ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ